เอาละครับมาดูลูกเตะมุมกันบ้างเดวิด Beckham มันจะโม้เก่งจริงหรือเปล่านะโอ้โหมงไปทีเข้าหัวเพื่อนเลยนะฮะโอ้โหถ้าเปิดงี้เอาถ้วยไปเลยดีกว่าโอ้โหถ้ามีเรื่องต้องส่งคนนี้ไปเลยนะครับเป็นตัวเปิดนะเอาไม่ใช่นะฮะโอ้โห เปิดดีขนาดนะดูว่าลูกนี้โอ้โหเปิดนี้เอาถ้วยไปเลยดีกว่าฮะ เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวของเจ้าเดวิด Beckham นั่นเองฮะก็ปีนี้เป็นปี BTB บวก 6 นั่นเองครับมูลค่าประมาณแสนกว่าล้านต้องบอกแล้วเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งอีกคนนึงเลยเปิดบอลนี่แบบโหเข้าหัวแบบสุดๆนะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเส้นสนามแล้วก็แฟนเพจ Facebook เส้นสนามไว้ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับมาดูพลัง
Okay.
Beckham กันก่อนบวก 6 นะครับดูฮะดูพลังเปิดข้าง finish shot ยิงโค้งส่งไกลคือทุกอย่างเกี่ยวกับ Beckham คือการส่งทั้งนั้นและเป็นคนที่ส่งดีมากนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูไฮไลท์เนี่ยจะรู้เลยว่า Beckham แม่งส่งดีดูดิเปิดบอลถึง131เลยนะฮะโอ้โหรับมายืน CM แต่ว่า CM ผมว่าไม่เท่าไหร่ต้องไปยืนริมเส้นฝั่งขวานะเพราะว่าจะต้องเปิดเข้ามาซ้ายเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบแน่นอนครับจะเป็นยังไงคลิปนี้เดี๋ยวตามเข้าไปดูที่ไฮไลท์ของเดวิด Beckham กันเลยครับเอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของเดวิด Beckham หรือชื่อเต็มๆว่าเดวิดโรเบิร์ตโจเซฟ Beckham นั่นเองนะครับแม่ก็เป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งอีกคนหนึ่งในวงการลูกหนังเลยนะครับก็เกิดวันที่ 2 พฤษภาคม 1975 ตอนนี้ก็อายุประมาณ 46 ย่าง 47 เข้าไปแล้วนะครับผู้ชม
Okay.
ก็เป็นนักฟุตบอลก็สัญชาติอังกฤษผู้ดีอังกฤษคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะผู้ชม เติบโตมาจากเยาวชนของท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนที่จะย้ายมาเป็นสโมสรดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 1991-93 เองครับแต่ว่าถูกดันขึ้นไปขึ้นชุดใหญ่ในปี 1992 เลยนะผู้ชมนะก็อยู่แมนยูยาวมาตั้งแต่ 1992 ถึงปี 2003 เองครับสำหรับเจ้าเดวิด Beckham ครับก็สร้างผลงานมาเลื่องชื่อเลยครับทั้งลูกยิงไกลลูกนิ่งลูกยิงแรงอะไรประมาณนี้นะฮะก็พอหลังจากปี 2003 เนี่ยโอ้โหแทบจะแบบได้แชมป์คว้าแชมป์กับแมนยูเป็นว่าเล่นเลยนะครับแต่เรื่องมันไปดันเกิดตอนปี 2003 ช่วงบั้นปลายนี่เองครับก็ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนั่นเองครับอยู่ได้ประมาณ 3-4 ปีปี 2003 ถึง 2007 นั่นเองครับก็ถ้าใครที่อยู่ดูทัน Beckham ตอนนี้ก็น่าจะอายุเยอะประมาณหนึ่งแล้วนะฮะแล้วพอออกจากเรอัลมาดริดปี 2007 ก็ย้ายไปที่ LA Galaxy นั่นเองครับอยู่ปี 2007 ถึง 2012 5 ปีด้วยกันแต่ว่าตอนที่อยู่ LA Galaxy ก็มียืมตัวไปมิลานบ้างครับ2 ปีปี 2009 กับ 2010 นั่นเองนะฮะตอนอยู่แมนยูนี่ลงเล่นไปทั้งหมด 265 นัดยิงไป 62 ประตูนั่นเองครับสุดท้ายนะครับเลิกเล่นหรือแขวนสตั๊ดเองกับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงในปี 2013 นะครับถ้าใครยังจำได้ก็จังหวะนั้นคือ Beckham โดนเปลี่ยนตัวออกกลางคันด้วยนะแล้วก็ร้องไห้ด้วยครับแล้วก็พอจบเกมเพื่อนร่วมทีมปารีสก็ไปยก Beckham สรรเสริญ Beckham นะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่มารยาทดีทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามเป็นสุภาพบุรุษอังกฤษอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ในนามทีมชาติเองครับลงเล่นในชุดใหญ่ทีมชาติในปี 1996 ถึงปี 2009 เองครับลงไปทั้งหมด 115 นัดซัดไปทั้งหมด 17 ประตูนั่นเองครับส่วนมาก Beckham เนี่ยเป็นตำแหน่งกองกลางจะเน้นไปทางด้านแอสซิสต์ซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าใครที่ชอบ เดวิดเบคแฮมก็น่าจะชอบตอนอยู่แมนยูนะเพราะว่าอยู่เกือบ10 ปีเลยนะครับอยู่มา10ไม่ใช่เกือบ10หรือ11 ปีด้วยครับอยู่แมนยูนะตั้งแต่ว่าอายุ ยังน้อยๆอยู่เลยครับแล้วก็เข้ามาอยู่แมนยูแล้วรู้สึกว่าเล่นดีมากๆซะด้วยนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันในเกมกันบ้างครับว่าจะเก่งสมคำร่ำลือหรือเปล่าก็ในเกมใช้เป็นปี B2B หรือ Back to Back นั่นเองเป็นบวก6นั่นเองนะครับดูฮะความไวความหาช่องอะไรก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยดีมากแต่เรื่องลูกเปิดเนี่ยผมพูดตรงนะว่าแทบจะ 100% นะดูว่าลูกนี้แทงเนี่ย ได้บอล 100% ครับมันจะจ่ายไปตำแหน่งที่เพื่อนว่างแล้วได้เปรียบมากๆครับผู้ชมครับสำหรับเจ้าเดวิดเบคแฮมนะโอ้โหเราแบบว่าทรงผมทรงนี้คือตอนอยู่แมนยูเลยครับสมัยหนุ่มๆนี่โอ้โหโคตรหล่อแล้วสำหรับเดวิดเบคแฮมครับใครที่ดูบอลต้องรู้จักเดวิดเบคแฮมพอลองถามได้เลยนะครับถามพ่อแม่หรือถามใครก็ได้รู้จักนักฟุตบอลรู้จักคนไหนก็ต้องรู้จักเดวิดเบคแฮมนะครับเหมือนกับรู้จักนักบาสก็ยังรู้จักเยามิงหรือไมเคิลจอร์แดนนั่นเองครับ ก็เป็น icon เลยครับของคนยุคนั้นสำหรับเดวิดเบคแฮมเองครับทั้งจ่ายแบบโอ้โห world class เลยก็ว่าได้นะเดวิดเบคแฮมครับเดี๋ยวเข้าเรื่องมาดูกันในเกมกันบ้างละกันออกทะเลไปเยอะแล้วนะครับมาดูลูกนี้ครับทำเกมคิดไม่ออกออกมาทางขวาหนีเบคแฮมโล่งๆนะดูว่าถ้าไปไม่ออกย้อนกลับหนึ่งทีแล้วคอร์สเลยโอ้โหมันมีรีโมทเข้าหาเท้าเพื่อนเลยนะครับแต่ลูกนี้โอ้โหเดนิสเบคแฮมยิงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะโอ้โหถ้ายิงดีนี่มันสุดๆจริงๆครับแล้วลูกนี้เปิดเตะมุมให้สตีเวนเจอราร์ดครับแม่เพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษด้วยกันครับแหมเป็นกองกลาง2คนเลยของทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับสตีเวนเจอราร์ดแล้วก็เดวิดเบคแฮมครับลูกนี้อยู่ที่บอลแล้วก็โอ้โหเราดูวางบอลลูกนี้นะได้เปรียบสุดๆนะจะชอบวางบอลโค้งๆเข้าหัวเพื่อนก็คือได้เปรียบมากๆครับมาดูลูกนี้อีกแล้วเบคแฮมคิดอะไรไม่ออกบอกเบคแฮมแล้วกันครับเบคแฮมเลี้ยงไปโอ้โหไม่เข้าบอลเลยประกบตัวนู้นนะเบคแฮมจ่ายเข้าไปฮะแล้วยิงโอ้โหยิงอย่างนี้อย่ายิงดีกว่าฮะยิงออกนี้ยากกว่ายิงเข้านะฮะ โอ้โหแอสซิสต์อย่างเทพดูว่าเดวิดเบคแฮมคือถวายพานไปเลยแต่ว่าบอลมันย้อนหลังนิดหนึ่งก็เลยอาจจะยิงยากนั่นเองครับนายเดวิดเบคแฮมมาแล้วคึงมาออกริมเส้นอย่างเดียวจังหวะนี้คิดอะไรไม่ออกออกริมเส้นแล้วล็อกแล้วก็คอสมาลูกนี้ลิวันโดโอ้โห เปิดแทบจะ 100% เลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โหเดวิดเบคแฮมโกงจริงๆนะครับถ้าใครยังไม่เคยเล่นลองไปจับมาเล่นได้นะครับแต่แนะนำนะครับยืนกองกลางอาจจะแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเบคแฮมไม่ใช่ตัวปั้นเกมแบบนั้นมันเป็นตัวที่จ่ายบอลมากกว่าจะไปอยู่ริมเส้นฝั่งขวานะเพราะว่าเป็นตำแหน่งของเบคแฮมด้วยครับในเกมนะครับเป็นกองกลางก็ได้นี่ขนาดเป็น BTB นี่ผมยังว่าโหดขนาดนี้นะโอ้มาแล้วขอยิงมั่งคนจะเกิดอะไรก็ฉุดไม่อยู่ฮะ โอ้โหนี่ขนาด BTB นะฮะบวก6ถ้าเป็น icon นี่ไม่ต้องห่วงเลยฮะผมว่าโกงกว่านี้ประมาณ2เท่าแหละผมว่าใครเคยใช้ icon ลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ดูแล้วกันว่ามันโหดสมคำร่ำลือจริงหรือเปล่านะครับก็สำหรับใครที่แบบว่าเคยลองใช้เบคแฮมแล้วแบบเข้ามือไม่เข้ามือพี่ลองปีนะปีนี้ลองคอมเมนต์ด้านล่างมาดูลูกนิ่งลูกนี้กันบ้างฮะเดวิดเบคแฮมครับอย่างนี้อยู่ที่บอลแล้วเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งอยู่แล้วดูนะลูกนี้เปิดออกไปแล้วลิมาเน่นโขกเรียบร้อยฮะโอ้โห มันมีรีโมทไปใส่หัวเพื่อนเลยนะถ้าเปรียบตอเลสก็หาช่องดีถ้าเปลี่ยน Beckham ก็เปิดหัวเพื่อนนั่นเองนะฮะโอ้โหมันโหดจริงๆนะไม่รู้จะหาคำไหนมาชมว่ามันโหดนะครับผู้ชม โอ้โหสำหรับเดวิด Beckham นั่นเองครับก็สำหรับใครที่แบบว่ามีแบบ อยากตอนนี้คืออยากได้ R9 คือพูดทุกคลิปเลยอยากได้ R9 ใครแบบว่ามี ID R9 นี่ขอยืมรีวิวสักนิดหนึ่งนะอยากได้มากๆเลยนะฮะแต่ Beckham ก็อย่างที่บอกครับอาจจะจบสกอร์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองครับแต่ว่าลูกยิงลูกเปิดนี่คือต้องยอมรับเลยว่า 100% เลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยคือต่อให้ไม่มีโอกาสก็แบบออกไป Beckham อะคิดอะไรไม่ออกนูนออกไปขวามือแบบนู้นนู่นนะคือแบบ เนี่ยเลี้ยงไปดูแล้วก็จะตัดเข้ามาปุ๊บ แล้วคอร์สเลยนะลูกนี้เนี่ยแบบเนี้ยโอ้โหบอลมันโค้งดีมากๆเลยนะ ไม่รู้จะอวยยังไงคือบอลมันส่ายแล้วแบบมันโค้งเข้าหัวเพื่อนเลยเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือ Beckham เปิดนี่มันได้ผลแน่ๆแต่ว่าก็ต้องไปลุ้นกับกองหน้าเหมือนเดิมครับว่าจะโหม่งดีหรือเปล่าหรือจะมีกองหลังประกบกองหน้าเราหรือเปล่านั่นเองครับ Beckham จ่ายบอลดีแน่นอนครับ 100% ครับแล้วมันก็จะมีข้อเปรียบเทียบระหว่าง Beckham ชาบี้อะไรแบบนี้ถ้าเอาเป็นกองกลางผมก็แนะนำเป็นชาบี้นั่นเองแต่ถ้าเป็นริมเส้นเอาไว้เปิดแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเดวิด Beckham แล้วลูกนี้แอสซิสต์ง่ายๆให้ฟาบิโยเลยฮะ โอ้โหอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นครับไงก็มีความเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่าเอ๊ะมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พี่เล่นอย่างนี้ดีกว่าพี่แนะนำที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยหรือเข้ามาดูไลฟ์สดได้ที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามใน Facebook นั่นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับก็อยากให้ผมรีวิวตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยว่าพี่รีวิวตัวนั้นตัวนี้หน่อยก็จัดไปแล้วพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับในเพจ Facebook เส้นสนามนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันกับเจ้าเดวิด Beckham ก็ดูไฮไลท์ที่เหลือละกันนะครับสวัสดีครับ